สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สภาพอากาศภาคเหนือตะวันที่ผ่านมานะครับ ก็ยังคงมีอากาศร้อนนะครับ รวมไปถึงอากาศร้อนจัดนะครับ วัดได้ที่ สี่สิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ บริเวณอื่นๆเองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นะครับ ถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ ลักษณะอากาศที่ร้อนนะครับ ก็ทำให้ตะวันเนี่ยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ รวมถึงลมกระโชกแรงนะครับ โดยฝนตะวันเนี่ยวัดได้ สามสิบสองจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ในส่วนของบริเวณอื่นที่หาดสีเขียวนี่ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับ รวมถึงฝนปานกลางที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ ก็ได้ปะอยู่นะครับ บริเวณที่หาดเป็นบริเวณสีเหลืองนะครับ ก็แผนที่อากาศ ตะคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเฮานะครับ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ภาคเหนือของเฮานะครับ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ ประกอบกับภาคเหนือของเฮาเนี่ยตอนกลางวันก็มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝนที่เกิดก็อาจจะเป็นลักษณะของ ฝนฟ้าคะนองนะครับ รวมไปถึงลมกระโชกแรงด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยก็คาดว่าจะพัฒนาตัวเป็นพายุไซโคลนได้นะครับ ก็จะ ส่งผลให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะมีกำลังที่แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันสองวันเนี่ยฝนก็จะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี่เองนะครับ เมฆก็ยังคงเยอะในส่วนของทางด้านตะวันตกกันนะครับ ก็มีในส่วนของแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ก็มีพ่องนะครับ แล้วก็รวมถึงจังหวัดตากนะครับ แล้วก็มีเมฆ เป็นบางแห่งอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้เยอะแต่ได้คาดว่าช่วงบ่ายนะครับ เมฆก็ จะมีโอกาสที่จะหนักขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้เป็นบางพื้นที่นะครับ ในส่วนของคาดหมายฝนนะครับ จากแบบจำลองเนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่าวันนี้เองนะครับสามเนี่ยก็มีฝนทางด้านตะวันตกของภาคนะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับ ที่จะมีฝนเยอะกว่าที่อื่นหน่อยนะครับ แต่ว่าบริเวณอื่นก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่อาจจะเป็นลักษณะฝนเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นภาคฝนฟ้าคะนองนะครับ ในส่วนของวันพุธเนี่ยฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าก็ยังคงเน้นเป็นทางตะวันตกของภาคเหนืออยู่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงจังหวัดเชียงรายพะเยานะครับ จังหวัดน่านนะครับ ก็มีโอกาสที่ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดนะครับ ภาคเหนือตอนบนเนี่ยคาดว่าสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดวันพรุ่งเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ สูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ก็กลางวันก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่นะครับ ในส่วนของคาดหมายสภาวะอากาศที่ส่งผลกระทบต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ช่วงนี้เนี่ยทั้งภาคเหนือตอนบนและก็ตอนล่างเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มฝนที่จะดีขึ้นตัวนะครับ ก็ ทำให้คุณภาพอากาศนะครับ ก็ ยังคงดีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงฤดูฝนเองเนี่ยคุณภาพอากาศก็จะดีนะครับ มาเหมือนกับฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับ ครับช่วงนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะครับ มีทั้งอากาศร้อนจัดแล้วก็ฝนตกนะครับ รวมถึงมีลักษณะของลมกระโชกแรงตัวนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังในบริเวณพื้นที่ฝนตกนะครับ แล้วก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบรายงานการพยากรณ์อากาศเพียงแต่อีนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน